สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาย้ายต้นโหระพานะคะ ในกระถางเหล่านี้นะคะก็เป็น ยอดโหระพานะคะ ที่ต่ายทำการปักชำ ไว้นะคะ จนเขาออกรากแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาย้ายลงในกระถางค่ะ อ่ะเราก็จะทำการปลูกกันในกระถางนะคะ เนี่ยค่ะต่ายก็ได้เตรียมกระถางไว้แล้วนะคะ เริ่มต้นเลยเราก็จะใส่ เศษหินนะคะ หรือถ้าใครมีถ่านก็สามารถใส่ถ่านลงไปได้นะคะ จะช่วยเพิ่ม ธาตุคาร์บอนให้กับพืชได้นะคะ มีซิลิก้า มีสารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะ แล้วก็ยังช่วยเก็บเก็บกัก ตัวจุลินทรีย์นะคะ ที่เราราดรดลงไปให้จุลินทรีย์มีที่พักมีที่อยู่นะคะ แล้วก็สามารถเก็บความชื้นด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะต่ายไม่มีถ่านค่ะ ต่ายก็เลยขอใช้เป็นเศษหินเศษอิฐบล็อกต่างๆนะ อ่าแล้วก็เราจะใช้ดินนะคะ วันนี้ต่ายหมักดินเรียบร้อยแล้วนะคะ หมักไว้ได้น่าจะประมาณหกวันแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นดินถุงนะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็ทำการหมักเองนะ นี่ค่ะ เราก็ได้มีดินมาใช้ปลูกกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นเลยเราก็เอาดินใส่ในกระถางตามปกติเลยค่ะ เป็นดินถุงนะคะ ที่ซื้อมาจากตามร้านเกษตรทั่วไปเลยค่ะ แต่ก็เอามาหมักกับเศษใบไม้ เศษฟาง ปุ๋ย ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็แกลบค่ะ อ่ะ ใส่ดินลงไปนะคะ เดี๋ยวต่ายขอใส่ดินให้ครบทุกกระถางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะต่ายก็ได้เตรียมดินลงในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะต่ายก็รองก้นหลุมด้วยเศษหินเศษอิฐบล็อกต่างๆนะคะ รองก้นหลุมแล้วก็นำดินที่หมักใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการย้ายต้นโหระพาที่เราปักชำนะคะ เอามาลงแต่ละกระถางเลยค่ะ วันนี้ชวนทุกคนนะคะมา ปลูกโหระพากันนะคะ ก็มาดูเลยว่าตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นที่ต่ายปลูกโหระพาไว้กินเองแต่ทำยังไงนะคะ ต่ายเริ่มจากการปักชำยอดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ตักมาอย่างเบามือนะคะ นี่ รากโผล่มาเพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างเป็นดินนะคะ ด้านบนเป็นแกลบดำเนาะ ตอนที่ต่ายเตรียมดินปักชำนะคะ กิ่งนี้ไม่สวยนะคะ แต่ก็เอาออก เราก็เลือกเฉพาะกิ่งที่ดูโอเคสมบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นก็ เอาลงปลูกในกระถางได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเวลาเย็นนะคะทุกคน แต่ย้ำแทบจะทุกคลิปเลยนะ เวลาย้ายต้นกล้านะคะ พยายามย้ายในช่วงเย็นค่ะ แล้วก็เติมดินลงไปด้วย อ่า ย้ายในช่วงเย็นจะทำให้พืชเรามีเวลาพักฟื้นนะคะ ตอนกลางคืนพืชจะได้พักฟื้นตัวได้ค่ะ ไม่โดนแดดจัดนะคะ เรียบร้อยหนึ่งกระถางเนาะ ค่อยๆงัดอีก นี่ค่ะ ข้อดีของการใช้แกลบดำในการชำนะคะ ทุกคนเวลาเราจะตักออกมาเนี่ย ง่ายค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย รากขาวๆนะคะ เพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงปลูกเลยจ้า ไปทำแบบง่ายๆนะคะทุกคน แล้วก็เติมดินลงไป เสร็จแล้วสองกระถางนะคะ กระถางที่สาม ค่อยๆงัด เวลาเราชำนะคะ ก็จะมีกิ่งสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ทุกคน นี่เราก็เลือกเอากิ่งที่สวยๆนะคะ กิ่งก่อนหน้านี้ต่ายก็เอาออกเนาะ เห็นไหมว่าต่ายเองก็ไม่ได้ทำแล้วก็สวยทุกกิ่งนะคะ มันก็จะมีกิ่งที่มีปัญหา มันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ มีหลายๆคนนะ ส่งข้อความมาบอกค่ะว่าเป็นคนมือร้อนนะคะ ไม่ใช่คนมือเย็น ปลูกพืชปลูกผักไม่ขึ้นเลย อันนี้ต่ายมองว่ามันไม่น่าจะมีส่วนนะคะ เพราะตอนแรกๆเนี่ยต่ายทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ ต่ายเริ่มต้นปลูกผักจากการปลูกผักบุ้งนะคะ เริ่มต้นปลูกจากผักที่ปลูกง่ายๆอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆ พอเราทำบ่อยๆเข้า มันก็ชินเองอะค่ะ นี่เราก็ทำได้นะคะ ทุกคนทำได้นะ ลองปลูกกันดูนะคะ นี่ดูรากสิคะ รากเดินเพียบเลยนี่ค่ะ การปลูกโหระพาไว้กินเองนะ แต่ก็จะเริ่มแบบนี้ละค่ะ เริ่มจากการชำยอดนะคะ พอยอดที่เรานำมาชำออกรากแล้วเราก็มาย้ายลงกระถางค่ะ อ่ะ ว่างอีกหนึ่งกระถาง นี่เลย นี่ให้ดูรากนะคะ เพียบค่ะ ใบนี้ไม่สวยเราก็เด็ดออกได้ค่ะ นี่ตัวที่ใบไม่สวยนะคะ เติมดินลงไป เรียบร้อยค่ะทุกคนทั้งหมดห้ากระถางด้วยกัน นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็รดน้ำได้เลยนะคะทุกคน แต่ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะรดน้ำนะ ต่ายจะไม่ได้รดด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ต่ายก็จะใช้ตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ต่ายจะใช้ตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการรดน้ำครั้งแรกหลังจากการย้ายนะคะ เพราะว่าจะทำให้พืชของเราอ่ะสดชื่นฟื้นฟูได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาก็จะมีวิตามินหลายอย่างค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ บี หก บี ห้า บี สาม นะคะ จะช่วยบำรุงพืชผักของเราได้ค่ะ อันนี้ต่ายก็เตรียมน้ำนะคะ ลงในบัวรดน้ำแล้วค่ะ นี่เตรียมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปด้วยค่ะ ใส่ไปหนึ่งฝาเลยนะคะ นี่ แค่นี้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ราดรดได้เลยนะคะ จะทำให้พืชของเราสดชื่น ฟื้นฟูได้เร็วนะ นี่รดเลยค่ะ ถ้าใครชอบเด็ดยอดตั้งแต่เริ่มย้ายก็สามารถเด็ดยอดได้เลยนะคะ จะทำให้ต้นโหระพาเป็นพุ่มสวยค่ะ แต่ว่าตัวชุดนี้ทั้งห้ากระถางเนี่ยต่ายกะว่าจะรอให้เขาโตให้เขาสูงกว่านี้สักนิดนึงนะ ต่ายค่อยทำการเด็ดยอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนการย้ายโหระพาที่เราปักชำนะคะ ย้ายลงกระถางแต่ก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ใช้ตัวช่วยนิดๆหน่อยๆทำให้พืชฟื้นฟูตัวได้เร็วมากขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ